การจัดงานแต่ละปี จะมีกิจกรรมที่แตกต่างกันออกไป แต่สิ่งที่เป็นศูนย์รวมจิตใจคือองค์เจ้าพ่อเจ้าแม่ทุกพระองค์ในปากน้ำโพ และในวันที่ 2 กุมภาพันธ์จะมีการแห่กลางคืนตั้งแต่เวลา 18.00 น.ณ ต้นขบวนณ หน้าเทศบาลนครนครสวรรค์ และวันที่ 4 วันที่ 3 กุมภาพันธ์ก็จะมีการอัญเชิญองค์เจ้าพ่อเจ้าแม่ทุกพระองค์ได้แห่รอบตลาดเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชาวจังหวัดนครสวรรค์และผู้ที่มาได้กราบไหว้สักการะบูชา และให้ชาวตลาดปากน้ำโพได้ตั้งโต๊ะบูชาอันสวยงามเพื่อต้อนรับองค์เจ้าพ่อเจ้าแม่ปากน้ำโพ ในการจัดงานเทศกาลตรุษจีนปีนี้ก็ได้รับความสนับสนุนจากทั้งองค์กรภาครัฐบาลเอกชน ดังต่อไปนี้อย่างเช่นจังหวัดนครสวรรค์องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ เทศบาลนครนครสวรรค์การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย มณฑลทหารบกที่ 31 กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครสวรรค์ บริษัทไทยน้ำทิพย์คอมเมอร์เชียลจำกัด บริษัทปตท.จำกัดมหาชน ไดฟุกุแม่กุหลาบ บริษัทบุญรอดเทรดดิ้งจำกัด บริษัทมรกตอินดัสทรีจำกัดมหาชน บริษัทโรงงานผลิตภัณฑ์อาหารไทยจำกัด บริษัทกสท.โทรคมนาคมจำกัดมหาชน ธนาคารกสิกรไทยมหาชนจำกัด บริษัทนครสวรรค์สยามโนวา 1985 จำกัด ห้างทองหวังอยากมี บริษัท CP อินเตอร์เทรดจำกัด บริษัทศิลปะเฟอร์นิเจอร์อินดัสทรีจำกัด บริษัท AP Honda จำกัด บริษัทกรุงเทพประกันชีวิตจำกัดมหาชน บริษัทดัชมิลจำกัด และกรมส่งเสริมวัฒนธรรมกระทรวงวัฒนธรรม บัดนี้ได้เวลาเป็นอันมงคลเลิกแล้ว ก็ผมขอเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ ได้เปิดงานเทศกาลตรุษจีนนครสวรรค์ ต้นกำเนิดเจ้าพระยาสืบสานศรัทธาแดนมังกร 98 ปีตรุษจีนปากน้ำโพประจำปี 2557 และชมตรุษจีนในลำดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญครับ
ครับเรียนท่านประธาน คณะกรรมการจัดงานประเพณีเจ้าพ่อเจ้าแม่ปากน้ำโพ ประจำปี 2556 ทับ 2557 ท่านผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดท่านนิติพงษ์ ธีระรุ่งเรือง ท่านผู้พิพากษาหัวหน้าศาล เยาวชนและครอบครัว ท่าน อัยการ ศาลสูงท่านอัยการจังหวัด ท่านพันเอก อดุล ชมเย็นเสนาธิการมณฑลทหารบกที่ 31 ท่านพลตำรวจตรีสืบศักดิ์ชวานวิวัฒน์ ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครสวรรค์ ท่านมานพบุญประสมรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ ท่านประธานสภาจังหวัด ท่านจิตตเกษมนิโรธนรัตน์นายกเทศมนตรีนครนครสวรรค์ ท่านผู้อำนวยการ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานอุทัยธานี และท่านประธาน ไพโรจน์อิทธิชัยเจริญ ท่าน ผู้มีเกียรติพี่น้องสื่อมวลชน และพี่น้องชาวนครสวรรค์ตลอดจนพี่น้องที่มาร่วมงานในวันนี้ที่เคารพรักทุกท่าน ผมมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ ได้มาเป็นประธานเพื่อเปิดงานเทศกาลตรุษจีนนครสวรรค์ ต้นกำเนิดเจ้าพระยา สืบสานศรัทธาแดนมังกร 98 ปีตรุษจีนปากน้ำโพประจำปี 2557 ในวันนี้ ในโอกาสนี้ผมขอแสดงความชื่นชมยินดีกับทางคณะกรรมการจัดงานทุกท่าน ที่ได้มีการทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจ ในการจัดงานในปีนี้ ซึ่งก็เป็นที่ประจักษ์กับสายตาของทุกท่านว่าเป็นการจัดงานที่มีความยิ่งใหญ่ สวยงาม และเป็นบรรยากาศแห่งความสุขอย่างแท้จริง ทั้งนี้ ได้มีพี่น้องประชาชน ในทุกภาคส่วนเข้ามามีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมต่างๆอย่างมากมาย ตามที่ท่านประธานคณะกรรมการจัดงานได้เรียนให้ทราบแล้วว่าเป็นความร่วมมือร่วมใจ ทั้งองค์กรหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนและก็ภาคพี่น้องประชาชน การจัดประเพณีตรุษจีนนครสวรรค์ นี้ไม่ใช่เป็นแต่เพียงประเพณีในระดับของท้องถิ่นเท่านั้น แต่ยังถือว่าเป็นการจัดงานประเพณีในระดับประเทศอีกด้วย ซึ่งจะสังเกตเห็นได้จากการที่มีพี่น้องประชาชน จากพื้นที่ต่างๆในทั่วประเทศ และก็รวมทั้งพี่น้องชาวต่างประเทศ ได้มาร่วมมาเยี่ยมชมในงานนี้ด้วย ในแต่ละปี ผู้ที่มาร่วมในพิธี งานตรุษจีนนครสวรรค์นี้ ก็ได้มา สักการะองค์เจ้าพ่อเจ้าแม่ปากน้ำโพ เทพเจ้าทุกๆพระองค์ และก็รวมทั้ง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีอยู่ในบริเวณการจัดงานนี้ที่ได้อัญเชิญและก็ได้ทำพิธี เพื่อให้เกิดความศักดิ์สิทธิ์และความเป็นสิริมงคลต่อผู้ที่ได้มากราบไหว้เพื่อขอพร การดำเนินการจัดงานประเพณีแห่เจ้าพ่อเจ้าแม่ปากน้ำโพ และตรุษจีนปากน้ำโพหรือตรุษจีนเมืองนครสวรรค์แห่งนี้ ได้ดำเนินการสืบเนื่องมาเป็นเวลานานถึง 98 ปีแล้ว ฉะนั้นจึงถือว่าทุกๆท่านได้มีส่วนร่วมที่สำคัญในการสืบสานประเพณีอันดีงาม และมีการถ่ายทอดประเพณีวัฒนธรรมเหล่านี้ให้กับคนในรุ่นปัจจุบันให้กับรุ่นลูกหลาน และสืบทอดประเพณีต่อไปในอนาคตอันยาวนาน ในโอกาสนี้ผมขอถือโอกาสขอบพระคุณท่านที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกๆฝ่าย ทั้งหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน บริษัทห้างร้าน องค์กรหน่วยงานชมรม สมาคมต่างๆ ตามที่ท่านประธานคณะกรรมการจัดงานได้เอ่ยนามเรียนให้ทุกๆท่านได้ทราบแล้ว ซึ่ง จึงทำให้การดำเนินงานในวันนี้ สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี ในสุดท้ายนี้กระผมขอ กราบอาราธนาอัญเชิญคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ทุกท่านเคารพนับถือ องค์เจ้าพ่อเจ้าแม่ ปากน้ำโพทุกๆพระองค์ ได้โปรดอภิบาลประทานพรให้ทุกๆท่าน ประสบแต่ความสุขมีความเจริญ มีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรง ประกอบกิจการงานใดๆก็ขอให้ประสบความสำเร็จตามที่ตั้งใจไว้ทุกๆประการ ครับบัดนี้ได้เวลา อันเป็นอุดมมงคลฤกษ์แล้ว กระผมขอร่วมกับท่านผู้มีเกียรติทุกๆท่านณที่นี้ เปิดงานเทศกาลตรุษจีนต้นกำเนิดเจ้าพระยา สืบสานศรัทธา แดนมังกร 98 ปีตรุษจีนปากน้ำโพประจำปี 2557 ณ บัดนี้ครับ
ค่ะก็ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์กันด้วยนะคะคุณชัยรสมีแดงค่ะที่ได้ให้เกียรติขึ้นกล่าวอวยพรรวมทั้งกล่าวเปิดงานซึ่งสำหรับในช่วงนี้นะคะดิฉันต้องขอเรียนเชิญท่านข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ในจังหวัดนะคะได้ร่วมทำพิธีเปิดนะคะสำหรับงานยิ่งใหญ่ประจำปีของชาวปากน้ำโพของเราค่ะกับงาน 98 ปีตรุษจีนปากน้ำโพต้นกำเนิดเจ้าพระยาสืบสานศรัทธาแดนมังกรโอกาสนี้นะคะดิฉันขอเรียนเชิญท่านผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดนครสวรรค์คุณนิติพงษ์ธีระรุ่งเรืองขอเรียนเชิญท่านเสนาธิการมณฑลทหารบกที่ 31 พันเอกอดุลชมเย็นขอเรียนเชิญผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครสวรรค์พลตำรวจตรีสืบศักดิ์ชวานวิวัฒน์เรียนเชิญท่านรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์คุณมานพบุญประสงค์เรียนเชิญท่านนายกเทศมนตรีนครนครสวรรค์คุณจิตตเกษมนิโรธนรัตน์เรียนเชิญพันตำรวจโทบัญญินตั้งภากรอดีตรัฐมนตรีช่วยกระทรวงพาณิชย์และขอเรียนเชิญคุณชวีวันวิมลผู้พิพากษาหัวหน้าศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดนครสวรรค์และต้องขอเรียนเชิญท่านคณะกรรมการจัดงานทุกท่านบนเวที